สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมไม้ร้านพี่อาจกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ มีไม้มาใหม่ ๆ นะครับ ไม้น่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ
ค่ะ
วัสดุปลูกก็มีมาเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งปุ๋ยแล้วก็หินนะครับ ดิน
ค่ะดินมะพร้าว
เปอร์ไลท์นะครับ เป็นดินแคคตัสก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี อ่าแคคตัสนะครับ ราคานะครับเบาๆนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่ตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
อ่า เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม แปด หก สาม หก สี่ ห้า หก ค่ะ
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ที ยู ซี เค เค วาย หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับพิกัดร้านครับพี่
อ่า ร้านอยู่ตลาดต้นไม้กินโซนโคกสูง นครราชสีมานะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง
ครับ
YouTube ที เค สวนไม้ด่าง แล้วก็เพจ ที เค สวนไม้ด่างค่ะ
ครับท่านใดสะดวกทักเพจก็สามารถทักไปได้นะครับ หรือจะ add ไลน์มาที่อ่าเบอร์นี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับพี่
อ่า หกสิบบาทค่ะ
ค่าส่งเริ่มต้นที่หกสิบบาทนะครับ เป็นไม้เล็กๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม้ใหญ่ก็ตามราคาตามน้ำหนักนะพี่
แล้ว แล้ว ใช่ แล้วแต่ขนาดและน้ำหนักค่ะ
ครับ ใช่ครับ อ่ามาชมกันเลยครับ
ค่ะ
ชมต้นไหนก่อนดีพี่
ฝั่งนี้ก่อนก็ได้
แคคตัสเนาะพี่
ค่ะ
แคคตัสสวยๆน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะอันนี้
เป็นราคายี่
ยี่สิบบาทสามกระถางห้าสิบค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับ ครับตัวนี้เป็นนกฮูกไหมครับ นกฮูกนะครับ
ค่ะ อันนี้ขนนกเหลือง
ครับตัวนี้ครับ
ค่ะ แฟเรียค่ะ
แฟเรียตัวนี้ครับ
เอ่อ อิรุสมุ
ตัวนี้ครับ
อันนั้น เอ่อ บาเดนัมค่ะ
ครับ ถ้าใครนะครับแคปหน้าจอไม่ทันก็สามารถจดชื่อไว้ได้นะครับ
อันนั้นจะเป็นแม่เฒ่าอะค่ะ ที่มือ ที่มืออะค่ะ
ครับ
เป็นแม่เฒ่า
แม่เฒ่าตัวนี้
ค่ะ อันนี้ไดโนเสาร์ค่ะ
ครับ
ค่ะ ดินสอดำค่ะ
ดินสอดำนะครับ แล้วตอนนี้ครับ
ค่ะ หนามกระดาษ
น้ำกระดาษครับมิ
เอ่อ อันนั้นเอ่อ มิกกี้มิกกี้เมาส์
วกี้ไหมพี่ ครับ
อันนั้น ชูแมน
ครับชูแมน
ค่ะ
ขนนก
ขนนกขาว
ครับ
ค่ะ เข้าทางนี้ไหม
แล้วก็อันนี้ก่อน อันนี้ก็ขน
อันนี้ขนแกะค่ะ
ขนแกะนะครับเขาจะต่างกับขนนกนกนะครับ
ขนแกะ
เพราะว่าเขาจะมีเป็นมีอีกหยิกเนาะพี่
ขนจะไม่เหมือนกันจะต่างที่ขน
ขน ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่า เข็มเงินค่ะ
เข็มเงินนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบบาททุกกระถางเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นแมมสเปนโนค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นแบบรวมกันเลยเนาะพี่มี
ค่ะ อันนั้นรวมมีสามอย่าง
มีสามชนิด
ใช่ค่ะ
ราคายี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนั้นพ่อเท่าค่ะ
ก็เท่านะครับตัวนี้แหละครับพี่
อันนี้ โอ้ยหนูชื่อไม่
อันอันนี้ชื่อเดียวกันหมดไหมหรือว่าคนละชื่อครับ
อะไรดู
จำชื่อไม่ได้
พี่นึกชื่อไม่ออก แอสโต
เอสโตแล้วก็มีกล้วยหอม
กล้วยหอม อันนี้นักกล้าม
นาก้ามก็ยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตระกูลอโลนอะ
อะโลเวล่านะครับ
อโลนค่ะ
อะโลน
ค่ะ
ยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ด้านในมันเหมือนกันไหมพี่
นี่มันก็จะมีก็มีเก๋งจีนที่เหมือนว่ามีเก๋งจีนนี่โลบีเวีย
มัน ที่ นี่ใช่ไหมครับเจ๋งจีน
ใช่ค่ะ
เจ๋งจีนนะครับมีกับแคปแคปตัสผสมไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกมายี่สิบบาทนะครับ
อันนี้ก็
อันไหนที่ไม่ซ้ำกัน
ค่ะ ค่ะ ยังไงแคปมาดูก็ได้ค่ะ สอบถามชื่อได้ค่ะ
นะครับแล้วก็มียิมโนด่างนะครับ
ค่ะ ยิมโนด่าง
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับ มีหลายลายหลายสีนะครับอย่างนี้ก็สวยนะครับ มีสีชมพูด้วยนะครับถ้าอย่างนี้ก็จะออกสีชมพูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับสีชมพูสวยมากๆเลย
ใช่
นี่ครับ
ที่ร้านยังมีอีกนะคะ
มีจำนวนนะครับถ้าใครสนใจก็ แคปหน้าจอหรือแอดไลน์เลือกไลน์ได้นะครับ
ค่ะ นี่อย่างอันนี้ออกดอกแล้ว มีดอก
อ๋อตัวนี้มีดอกนะครับ
ค่ะ เนี่ยต้นเนี่ยพี่ว่าแปลกดีเลยเนี่ย
ใช่ไหมครับพี่อันนี้สวยเนาะ
แปลกดี
สวยดี
นี่เนี่ยเนี่ยต้นเล็กเนี่ย พี่ว่าแปลกดี
อ๋อนี่นะครับ
แปลกดี
ที่จริงเขาก็ไม่เหมือนกันสัก
ใช
สัก่หัวเลยนะครับแบบ คนละลายไปเลย
ใช่อ่ะ
แล้วก็มีต้นใหญ่ด้วยนะครับ
ต้นใหญ่อันนี้หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับดอกใหญ่มากครับ
มีดอกมีดอกทุกต้นนะคะ
โอ้แค่กลีบดอกนี้ก็สวยแล้วนะครับสีชมพูนะครับ
มีดอกทุกต้นนะคะ อันนี้ก็กำลังขึ้นเนี่ยค่ะ อย่างนี้เนี่ยค่ะกำลังขึ้นเนี่ย อันนี้ขึ้นห้าดอกเลย ค่ะ เนี่ย อันนี้จะสามดอก อ๋ออันนี้
สวยมาก
อันนี้ยังไม่มี
อันนี้ก็ดอกเยอะ
อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ห้าดอกค่ะ
หกสิบบาทคือแบบไซส์กระถางแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ย อย่างอันนี้กำลังขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอก ต้นเนี้ย เก้าดอก อันเนี้ยที่เป็นตุ่มๆเนี่ยก็คือกำลังขึ้นทั้งหมดเลย
ต้นนี้ก็หัวดอกสวยนะครับสีม่วงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาที่แก้วแคะไหมครับ
ค่ะ
น่ารักมาก
แก้วแก้วแคะแก้วแคะจิ๋วเลย
แคะจริงๆนะครับ
ค่ะอันนี้ต้นเขาแค่นี้
ราคาอยู่ที่
ค่ะร้อย
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมกระถางขาวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วย น่ารักจังเลย
เป็นไทยคนนี้มีค่ะ มี มีดอกเหมือนแก้วปกติเลยค่ะกลิ่นหอมเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อัน อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับ
อันนี้ ค้าทองเนาะพี่อาจค้าทองขายเท่าไหร่ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังส่งได้ไหมพี่
ได้นะ ได้
ตัวนี้เป็นเอ่อเฟื่องฟ้านะครับมีทั้งหมด
เฟื่องฟ้า
สามสีนะครับ มีสีม่วงนะครับ
ค่ะ
สีขาว
ค่ะขาว
แล้วก็สีชมพู ตัวนี้เหมือนคนละสีไหมพี่
ค่ะ
อันนี้บานเย็นเนาะ
ใช่คนละสี บานเย็น
ครับ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ
ค่ะ
กระถางไซส์สิบสองนิ้วนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
กระถางละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท ราคาดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อ
อ่าสนหอมไร้ยุง
สวน สวนหอมไร่ยุงนะครับ ตัวนี้เป็นงานถุงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีกุหลาบนะครับ
ค่ะ
กุหลาบหนูไหมพี่ตัวนี้
ใช่ค่ะ
สีแสบตามากนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ร้อยห้าสิบแล้วก็มีกุหลาบดอกใหญ่ด้วย
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นมาเป็นพวงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบเชียงใหม่ค่ะ
ถุงสีขาวแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
เผื่อลูกค้าอยากซื้อปุ๋ยซื้อ อะไร หินหินเนาะพี่ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสตาร์เกิลจีนะครับ
ตาเกิลจีสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท แล้วก็มีตัวนี้เป็นออสโมโคสนะครับ
ค่ะออสโมโคสทั้งสีแดงและสีน้ำเงินสามสิบห้าบาท
ตัวนี้สูตรเร่งเร่งดอกนะครับ สูตรดอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีนะครับ สูตร บำรุงต้นนะครับ
ค่ะ
สูตรเสมอนะครับ สิบสาม สิบสาม นะครับ
ค่ะ อันนี้ปุ๋ยกุหลาบค่ะ
ต้น มีปุ๋ยกุหลาบให้ด้วยนะครับ สิบบาทนะครับ
ค่ะ
ราคาน่ารักมากนะครับ ออสโมโคส แบ่งขายก็มีนะครับ
ยี่สิบค่ะ
มาติเทค ตัวนี้มาติเทคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปุ๋ยบัวเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ มี หลายยี่ห้อนะครับ
อัน
แต่ว่าสูตรตัวละสูตร
ไม่ อันสีแดงอ่าสำหรับดอกอันนี้ต้น
อ๋อ นี่บำรุงต้นนะครับ
ค่ะ
ดอก
สุดท้ายสุดท้ายเพื่อนมาไม่ทันหรอก
ที่จริงมันก็เหมือนเหมือนกันนะเพราะมันสลับ
ค่ะ
<laughs> สลับกันแค่สองตัวนี้
ค่ะ
คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มีหินด้วยนะครับหินเท่าไหร่ครับ
หินยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับมีสีฟ้า
ค่ะ
แล้วก็สีส้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น
เป็น popper
popper นะครับดินญี่ปุ่นไหมพี่ตัวนี้
ค่ะ เป็น popper ป๊อป
ยี่สิบบาทหรือว่าเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับ
อันนี้หินภูเขาไฟเบอร์หนึ่ง
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ครับ อันนี้คืออะไร
อันนั้นเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ
อ๋อสูตรสิบหกสิบหกสิบหกนะครับ
ค่ะ
ราคานะครับสามสิบบาทนะครับ
สามสิบบาทค่ะ อันนู้นเหมือนกันค่ะ ค่ะ แล้วก็
แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากด้วยนะครับ
ค่ะ
สามสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพวกแบบ กำจัดเพลี้ยไรแดงนะครับก็เจ็ดสิบบาทนะพี่
ค่ะ
อันนี้แบบฉีดฉีด
เป็นสำหรับกล้วยไม้ค่ะ
ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้แปดสิบค่ะ
ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน
สำหรับดอกอันนี้จะเจ็ดสิบ
อ่าแล้วก็มีดินปลูกแคคตัสด้วยนะครับ
ค่ะ
ดินปลูกแคคตัสนะครับถุงเท่าไหร่นะครับพี่
ยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบค่ะ สติกเกอร์มันหลุด
ครับแล้วก็มีเพอร์ไลด้วยนะครับ
เพอร์ไลท์ ค่ะ
นี้สามสิบห้าบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกุมารดำใช่ไหมครับกุมารดำเรียกทรัพย์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับในในกระถางแปดนิ้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ด้วยมีที่หน้าร้านมีจำนวนนะครับ
ค่ะ
มาซื้อที่หน้าร้านได้มีมะพร้าวสับนะครับ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทแล้วก็มีดินด้วยนะครับ
สิบห้าบาทค่ะ
ดินผสมใบก้ามปูสิบห้าบาท
ค่ะ
ถ้าใครสนใจไม้นอกเหนือจากนี้ก็สามารถ add ไลน์หาพี่ตั๊กพี่อาจได้เลยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ร้าน ที เค
ทีเคสวนไม้ด่างค่ะ
สวนไม้ด่าง ครับ ครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ตั๊กพี่อาจมากๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ